อ่ะอาร์เซนอลบุกเยือนเอฟเวอร์ตันก่อนแล้วกันดูในมุมของอาร์เซนอลก่อน คือนัดที่แล้วเล่นในบ้านก็ 3 แต้มเก็บได้แหละตามหน้างาน
ครับ อือฮึ
นะครับ แต่อันเนี้ยบุกเยือนเอฟเวอร์ตันที่โอเคแหละเล่นกับลิเวอร์พูลพวกเขาถือว่าทำได้ดีนะ
แหมแต่มันใช้กำลังไปเยอะ
เพียงแต่ว่าเก็บผลสกอร์ไม่ได้
แล้วก็มีเหตุการณ์ที่เราต้องคุยกันหลาย ๆ เหตุการณ์
ซึ่งจะมีผลต่อแนวความคิดของเดวิดมอยหรือเปล่าในการจัดทัพ
เดวิดมอยใช่ครับ
คือเดวิดมอยโค้ชจุนครับ แกเข้ามาขันเรื่องเกมรับไว้ก่อนแพ้ยากไว้ก่อน
อืม ครับ
ตามสไตล์ถูกป่ะ
ครับ
แล้วก็ไปเอาทีเด็ด โต้กับลูกนิ่ง
ใช่
ตั้งแต่สมัยเวสต์แฮมตั้งแต่อะไรแล้วแกก็ทำแบบนี้
อา พอสิ่งหนึ่งที่เราเห็นเดวิดมอยอะที่เราคุยกันว่าเฮ้ยเมื่อไหร่ที่มารับงานเอเวอร์ตันอะภาพที่เห็นมีเท่าไหร่เราใช้เท่านั้นเพราะนักเตะเอเวอร์ตันเจ็บหลายคนณเวลานี้นักเตะเอเวอร์ตันเริ่มขยับเข้ามาในสู่ทีม
อืม อืม อ่า อ่า
แล้วทีนี้มันเดินบีบในเรื่องของการเลือกตัว พอเกมอย่างลิเวอร์พูลที่เคยเสมอมาได้อะ
อืม อืม
มันเห็นเลยว่าเฮ้ยเดวิดมอยเองเลือกใช้ใครคู่หน้าและสำคัญอะไปมองต่อจะใช้เบโตไหมเบโต้ไหมหรือว่าดูโกเล่ที่มาเป็นตัว
อืม
support หลัง อ่ะคู่เนี้ยมันมีความเร็วมี
อ่า
วันนั้นน่ะเทิดไม่โดนดึงออฟไซด์
ครับ
กับหลุดไปแล้วยิงเข้าวันนั้นโอ้โห
เออ
มันดู
เกมมันจะอีกแบบหนึ่งอืม
ป้องกันและสู่เกมรุก แล้ว shape เกมข้างหลังบ้านดูแน่นมาก
อืม ผมมองอย่างนี้ได้ไหม ต่อให้เขาเล่นในบ้านกับอาร์เซนอลอ่ะ
ครับ
ผมว่าเขาก็จะเล่นเกมรับเพื่อมีแต้ม
ใช่
ถูกไหม
คือมองมาดูอันดับณเวลาเนี้ยสำคัญคือตอนนี้อยู่อันดับ15มี 34แต้มอย่าลืมนะวุบมาเรื่อยๆแล้ว
อืม อืม
วุบตอนนี้29นะ
ใช่ชนะด้วยอืม
แม่และที่สำคัญเวสต์แฮมอันดับคะแนนเท่ากันเขาอยู่เหนือเวสต์แฮมแค่นั้นเอง
อืม
เกมนี้เป็นเกมสำคัญไม่งั้นมันจะสุ่มเสี่ยงจาก8นัดที่เหลือจากนี้ไป
โค้ชกำลังจะมองว่าอ้าวอาร์เซนอลก็ต้องเหนื่อย
ครับ
เดี๋ยวเราไปว่ากันที่เกมรุกของอาร์เซนอลอีกทีนะคือแน่นอนเปิดหน้ามา
ครับ อือฮึ
ทางด้านของเอฟเวอร์ตันยังยืนรับอยู่เจเรตเบรดเวดกับเจมส์ทาคอฟสกี้
ใช่ ครับ
ก็ถือว่าดูดีเหนียวแน่นหนึบนะ
ดุ <chuckles>
เออถูกไหม แล้วบนมานั่งสำรองครับมี 2 ตัวนี้ครับ
ครับ
ที่ผมใช้คำว่าสำหรับพรีเมียร์ลีกเก่าทั้งคู่นะ
อืม
ไมเคิลคีนกับเซมุตโคแมน
อืม
คือหมายถึงว่า ถ้าจะมองว่าแบ็คขวาอย่างโอไบอันแบบเฮ้ยใช้เล่นไปแล้วกับลิเวอร์พูล
อา
เซมุตโคแมนลงมา
ก็หมุนได้
ถูกป่ะ
ไม่ห่างกันเยอะ
แล้วโคแมนเป็นตัวจริงเก่าด้วยซ้ำ
ใช่คือเป็นแกนหลักมาก่อนแล้วที่สำคัญคือเกมอย่างเงี้ยมันทันกันอย่าลืมนะไปเจอยังเตอร์ของลิเวอร์พูลเอ้ยซาก้ากลับมาเดี๋ยวโอ้โหตรงนี้น่ากลัวต้องไปมองภาพนั้นแต่ถามว่าณเวลาเนี้ยมันก็ยังไม่สมบูรณ์เต็มร้อยแต่ถ้าเกิดถามว่าเล่นในบ้านเมอร์ซี่ไซด์เป็นสนามที่บีบกดดันคู่ต่อสู้ได้ดี
อืม ครับ อาซาก้ากลับมา นี่แหละ อืม อ่า
จุดเนี้ยแล้วอย่าลืมนะผลของการแข่งคู่นี้มันส่งผลกับการลุ้นแชมป์ทันที
ของอีกคู่หนึ่ง
ใช่
นะฮะของลิเวอร์พูล
โอ้โห
นะฮะ ผู้เล่นเอฟเวอร์ตันยอมรับได้ใช่ไหมครับกับวิธีการคืออย่างนี้ก่อนที่จะเป็นเดวิดมอยเนี่ยเอฟเวอร์ตันพยายามที่จะ มีเอกลักษณ์อะเล่นเกมลุกบอมออกข้างเปิด
อืม
ลุยแบ็คอ้อม
อา ครับ
แต่แพ้ครึ่งฤดูกาลแรกเนี่ยโห
อืม
ตกมาอยู่ในกลุ่มหนีตกชั้นถูกไหมแต่ทีเนี้ยไอ้ทีมระดับเอฟเวอร์ตันแล้วพอต้องมา
ใช่
มาเล่นด้วยความอดทนอะแต่สุดท้ายผลการแข่งขันมาแล้วเดวิดมอยพาเอเวอร์ตันขยับอย่างเงี้ยครับ
อืม มาเรื่อย
การพูดคุยกับนักเตะมันต้องยังไงอะโค้ช
ๆสิ่งที่สำคัญคือดึง character ดึงการทำงานร่วมกันออกมาแล้วเดวิดมอยทำได้
อืม ครับ
ให้เห็นในเรื่องของ speed เกม
อืม
ทำให้ได้เห็นที่เอาฟุตบอลไว้กับทีมได้เยอะ
อืม
มากขึ้นการ pass ส่งรับส่งบอล
อืม
คุณภาพมันยกระดับ
ครับ
มันทำให้ผู้เล่นมั่นใจขึ้น
ติดคำเดียวฮะ
ครับ
คำที่ว่าตัวผู้เล่นเริ่มหายเจ็บกลับมาโค้ชจะเหมือนกับมองว่าเดวิดมอยจะลังเลเหรอครับ
อืม
เช่นมันก็จะมีเอ็นเดียเย่
ครับ
อยู่ข้างสนาม
อืม
อาร์มาโดโบย่าอย่างเงี้ยฮะ
ครับ
นี่ยังไม่มีไอ
เอเชอรี่ยังโปย่าโอ้โหกลับมาเพียบเลยนะ
นี่แหละเขาจะลังเลไหมครับกับเรื่องของ สภาพความฟิตเกมที่เล่นกับลิเวอร์พูลมาหนักๆอะไรเงี้ย
ครับ
แล้วมันจะมีผลแบบบวกลบนิดหน่อยในแง่ของการทำงานในสนามอะ
คือถ้าถามว่าในความกังวลของเดวิดมอยที่เรามองว่าพอขุมทรัพยากรมันเยอะขึ้น
ครับ
สิ่งที่มันตามมาคือการเลือกใช้ถูกที่ถูกเวลาไหม
อ่า
การขยับผู้เล่นแต่ละครั้งเนี่ยมันส่งผลไหมกับเกมเนี่ยมันเป็นเกมที่เคี่ยวจริงๆอาร์เซนอลมาเกมนี้ต้องมาแบบเต็มรูปแบบในเกมรุก
อืม
และเชื่อว่าเอเวอร์ตันจะอดทนได้ขนาดไหน
อืม
คำถามต่อมาว่าผมยังเชื่อว่าเดวิดมอยเอง เกมที่ผ่านมาสะบดใส่แล้วหลังการแข่งขัน
อืม
ลูกนั้นมันเหมือนโดนปล้นชัยชนะ
อ่า คือแต่ว่าถ้าอย่างเงี้ยคือโมเมนตัมกับเรื่องของความมั่นใจในทีมยังดูมีแม้ว่าจะแพ้มาก็ตามถูกไหมล่ะ
ครับ
ยังไอความมั่นใจมันยังมี วิธีการที่จะเล่นกับทีมใหญ่แล้วเอ้ย พูดกันตรงๆก็กินฉันยากหน่อยอ่ะ
ถูกต้อง
มันยังมี
ใช่มีความเคี่ยวประสบการณ์มี
ถูกไหม นะฮะอ่ะนี่เอเวอร์ตันนะครับผมมาดู11คนแรกโค้ช
ครับ
แกก็ไม่ค่อยเปลี่ยนแต่โอเคมันก็อย่างที่โค้ชบอกแหละไม่ค่อยเปลี่ยนคือตอนนั้นเนี่ยตัวมันเจ็บเยอะแต่ทีเนี้ยไอตัวสลับลงมาเนี่ยโอเคชื่อชั้นมันได้เหมือนกันหมดแหละ
ใช่ ครับไม่ห่าง
แต่ การข่างเกมการห่างวิธีการ
ใช่
จะมีผลไหม
ก็นั่น
เดี๋ยว
ยังเลือกมองว่าโอกาสที่เดวิดมอยเองจะกักหรือว่าจะปล่อยเต็มสูบหรือว่าจะเก็บไว้ใช้งานยังไง
นี่ไงชุดเดิมก็อาจจะเล่นหนักกับลิเวอร์พูล
ใช่
อันนี้คือจุดหนึ่ง
ครับ
อ่ะมาดูทางด้านของอาร์เซนอลหน่อยอาร์เซนอลได้ซาก้ากลับมาครับมันก็เป็นช่วงท้ายฤดูกาลจริงๆที่จะต้องมันเป็น timing ที่ถูกต้องไหมสำหรับอาร์เซนอล
คือคำถามพอได้ซาก้ากลับมาเกมรับเสียไปอีกหนึ่งคน
อืม
โอ้โหมันเหมือนอะไรกับอาร์เตต้าทำบุญมาไม่เต็มเขาเรียกว่าถวายสังฆทานไม่ดีหรือเปล่า
เออ
สิ่งที่มันตามมาเฮ้ยมีปัญหาให้คุณแก้ตลอดเวลาทั้งที่กำลังได้เกมรุกกลับมา
ครับ ใช่
สิ่งที่มันตามมาต่อว่าเกมนี้มันเป็นเกมเยือนที่กดดันตัวเองนะ
ซึ่งอาร์เตต้ารู้ทั้งรู้ว่าเดวิดมอยจะรับ และก็มีการสวนกลับคือเอารูปแบบเกมที่เขาเล่นกับลิเวอร์พูลอาร์เตต้า ก็น่าจะเห็น
ใช่ ว่าจะ
แบบนี้
เจาะแนวรับยังไง
ถูก
สิ่งที่อาร์เซนอลเกมล่าสุดที่ชนะฟูลแลมมา 2-1 ภาพที่มันเห็นว่าเฮ้ยโมริโน่มายิงอีกแล้วโอ้เฮ้ยมันเป็นเกมการสอดขึ้นมาเล่นนะแล้วจบด้วยซาก้าที่เป็นปิดสกอร์แต่บนท้ายคุณมาเสียประตูอีกท้ายเกม
อ่า อ่า อืม อืม
เฮ้ยมันมีปัญหาในเกมรับอยู่นะ
อืม ผมถามอย่างนี้ได้ไหมครับว่า อาร์เตต้ากล้าคิดอย่างนี้ได้ไหมว่าเอ้ย ประชุมเลยเฮ้ยพวกเราเพจบน
อะฮะ อืม
ถ้าได้ก่อนทุกอย่างจบเพราะถ้ายิ่งไม่ได้เนี่ยเวลายิ่งไปยิ่งไปยิ่งไปเนี่ยความกดดันมาอยู่ที่เราเพราะฉะนั้นเอาเลยยอมเหนื่อย
อืม กดดัน อืม อือฮึ ครับ
แต่มันแลกกับการใช้พลังงานโค้ช
แหม
อ่ะ
ยิ่ง พอพูดอย่างเงี้ยพละกำลังมันสำคัญมากแต่ถ้าถามว่าความโหลดมันอยู่ที่เอเวอร์ตัน
อ่า อืม
ความโหลดมันอยู่ที่เอเวอร์ตันในเรื่องของเกมที่คุณภาพที่เจออาร์เซนอลเจอลิเวอร์พูลมามันโหลดจริงๆในเรื่องของการไล่ล่าไม่เจอบอลโอกาสเข้าทำน้อยมาก
ถูก คือเกมที่แล้วเนี่ย
อือฮึ
เอเวอร์ตันใช้ร่างกายเปลืองมาแล้วต้องบอกอย่างนั้น
ใช่ใช่ ผิดกับอาร์เซนอลที่เป็นลอนดอนดาร์บี้แมตช์กับฟูแล่มมา
แต่ว่ามันเคาะได้มันมีเวลาที่เขาเคาะ
ดูเหนือกว่าดูเนียนกว่าปิดเกมแล้วอ่ะ
ใช่
2-0
ใช่
จุดนี้แหละที่อาร์เซนอลเองจะหมุนผู้เล่นได้เยอะขึ้น
อืม
นะณเวลานี้ไปดูว่าผู้เล่นที่ลิเวอร์พูลอาร์เซนอลเองกำลังเลือกจะใช้ใครจะสตาร์ทซาก้าไหมหรือจะเก็บไว้อีก
อืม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 
ดึง match fit ไว้
ก็มันก็คล้ายๆกับที่ผมถามไปว่าถ้าเอาเลยก็ต้องใช้ซาก้าเลยอ่ะ
อ่า
ถ้านำก่อน10 นาทีมีสักหนึ่ง10 20 นาทีมีสักหนึ่ง
อืม
มันปิดประตูเลยชนะแน่
ใช่ใช่สบายใจด้วย
ถูกไหมล่ะสบายใจด้วย
ถูกต้อง
ผมว่าแกเลือกเลยนะแกเอาซาก้าลงนะ
แหมผมห่วงว่าพอเห็นเกมการเข้าปะทะของ <chuckles> เอเวอร์ตันแล้วแม่
แต่ผู้เล่น ซึ่งแต่มันก็จะแลกมาด้วยผมก็ยังเชื่อว่าเผลอๆเขาก็จะเอาไซมุโคแมนนั่นแหละเปลี่ยนลงมางัดกับซาก้า
<chuckles> อืม เนอะ
ถูกไหมวันนี้มันเตะอย่างเดียวอยู่แล้ว
ใช่ โอ้โหดูความดุดันของเอเวอร์ตันในการเข้าปะทะเนี่ยอย่างนี้สำคัญสุด
ครับ
แม่ดูว่า อาร์เตต้าเองให้สัมภาษณ์ครั้งนี้จะบอกว่าเฮ้ยผมคงจัดกักๆไว้ก่อนดีกว่า
เหรอคนยังมองอย่างนั้นใช่ไหม
<chuckles> ใช่ครับ
ว่าเอาแล้วค่อยไปเร่ง
ใช่
ถูกป่ะเพราะว่าอาจจะมองว่าอาร์เซนอลไม่ได้ เขาเรียกว่าอาร์เซนอลก็ไม่ได้สดขนาด 100% แบบนั้นเหมือนกัน
อืม ใช่ ถูกต้อง
แล้วกลาง3คนอ่ะผมถามหน่อย ดิแคนไลซ์ ปาเตโอเดนการ์ด
ครับ
ถ้าเปลี่ยนเนี่ย เขาไม่ค่อยเปลี่ยน3คนนี้
อือฮึ โอ้โห
มันแม้มันจะมีจอร์จินโญ่หรืออะไรก็ตามคือถ้ามันไม่ได้เจ็บไม่ได้แบนอะ
ใช่ อืม
แล้วในเกมเขาก็ไม่อยากเปลี่ยนด้วยเพราะว่ามันเหมือนกับ3คนมันทันกันแล้วมันเล่นด้วยกันได้ ถ้า3คนลงมันดูดีแหละแต่สภาพ
ใช่
100% แล้วพรุ่งนี้เล่นทีมชาติหมด
อืม
โอ้โหมันจะยังไงฮะ
จุดที่บอกแล้วว่าแนวทางการเล่นอาร์เซนอลเปลี่ยนเลยนะเมื่อไหร่ถอดกลางคนใดคนหนึ่งออกไป
ถูกไหม
ใช่ปาเตเองยืนคุมตรงกลางเป็นเบอร์6ชัดเจน
อืม
นะเดคไลท์เองเบอร์8ชัดเจน
อืมโอเดนการ์ดก็10 ชัดเจนอืม
ไอโอเดการ์ดเบอร์10 ชัดเจนคือภาพมันเป็นอย่างนี้อยู่แล้วแต่ในมุมก่อนว่าณเวลาเนี้ย อาร์เตต้าเองมีจุดขายคือการขยับผู้เล่นลงไปแล้วมีราคาขึ้นทันที
อืม
ไอ้เจ้าหนูนั่นนะกำลังเก่งเลยนะนาเวลี่เอง
สเคลลี่ใช่ไหม
ครับใช่ครับ
ตัวแบ็กซ้าย
โอ้โห
นะฮะก็มาจนพวกโอ้ที่เล่นอยู่ก่อนเนี่ยไม่ต้องลงเลยนะแล้วไปติดทีมชาติอังกฤษแล้วด้วย
ใช่ครับ
คาราฟิออรี่เอยอะไรเอยนะจูเลียนทิมเบอร์ อ่ะ โอ้โห ผมก็ยังมองเอาละเข้าใจวิธีการที่เราคุยกัน
ครับ
พอเข้าใจวิธีการของทั้งเดวิดมอยแล้วก็อาร์เตต้าต่างฝ่ายต่างมีวิธีการ และเป้าหมายที่โอเคอาจจะใช้คำว่าเอเวอร์ตันขอไม่แพ้แต่อาร์เซนอลต้องชนะอย่างเดียว
อืม คู่นี้เจอกันไม่ขาด
สะดุดไหม
โอกาสผมว่าเกิดขึ้นจากเกมนี้โอกาสที่จะเสมอสูง
มี
ใช่เพราะเกมแรกที่เจอกันนะในช่วงเวลาที่เอเวอร์ตันดูแย่ๆก็ยังเสมอได้
อืม อืม
ณเวลานี้เอเวอร์ตันยกระดับความมั่นใจมาโอกาสคู่นี้เสมอกันเกิดขึ้นครับ
โค้ชต้องฟันธงฮะ
1-1 ครับ
มองไป1-1นะ
ครับผม
อาร์เซนอลนำไปก่อนอะไรก็แล้วแต่
อา
เลยเอเวอร์ตันมาเสมอ
ครับ
ผมก็ยังมองว่าเอเวอร์ตันสู้ได้แต่มันจะทำให้พรีเมียร์ลีกจบนะ
เนาะ โอ้โฮก็
หรืออีกคู่หนึ่งว่าไง
ใช่อยู่ตรงนั้นอีกอะเดี๋ยวเราต้องไปต่อตรงนั้นต่อ
อยู่ตรงนั้นอีกคู่หนึ่งนะ ผมมองคล้ายๆโค้ชครับผมว่าเอเวอร์ตันสู้ได้ครับ
ครับ
1-1 เป็นสกอร์ที่สวยนะแต่ผมเอาความสนุกแล้วกัน ผมให้เป็น 2-2
ครับมา
นะฮะ ออกเสมอแหละ นะครับ ก็สรุปกันอีกครั้งหนึ่งนะครับมองเสมอเหมือนกันโค้ชจุนให้เสมอกัน 1-1 ผมมองว่า
อือฮึ
2-2 ผมมองว่า อย่างที่บอกกับเดวิดมอยจะ สร้างความรำคาญใจกับอาร์เตต้าอยู่แล้ว
ใช่
แต่ผลการแข่งขันเขาสร้างความรำคาญใจกับลิเวอร์พูลนะ
ใช่ครับทั้ง 2ทีม
แต่ว่าลิเวอร์พูลเก็บผลการแข่งขันไปแล้วส่วนอาร์เซนอลนี่แหละอาจจะไม่ได้ผลการแข่งขันในวันนี้
กดดันกว่าเดิมครับ ครับ
นะครับ